สวัสดีครับ พบกับพี่ชาติเขียนแบบเฟอร์นิเจอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาจะมาต่อกันใน อี พี ที่สอง ของเก้าอี้ที่ชื่อว่า Holmesy Dining Chair นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเอาแบบเทคนิคเลยนะครับ เพราะว่าคือจาก อี พี ที่ผ่านมาเนี่ย อี พี ที่หนึ่งเนี่ยผมพาเพื่อนเขียนไอตัวขาหน้าไปแล้วนะครับ แล้วก็แล้วก็มีขาหน้ามีขาหลัง เสร็จแล้วก็มีอ่าเขาเรียกว่าพิงหลังบนนะครับ ซึ่งหลังจากที่ที่ทำ อี พี ที่หนึ่งไปแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้เขียนต่อ คือ part ตัวเนี้ยผมเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำตัวอิงมาครบหมดแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าผมจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจในในแต่ละเทคนิคเลยละกันนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันวิดีโอมันไม่ยาวจนเกินไปนะครับ อันนี้พอนะ อี พี ที่สองเนี่ยผมจะมาสอนเทคนิคการ assembly นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนดูจนจบนะครับ เพื่อนจะเข้าใจว่าเทคนิคการทำ assembly ในงานเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์แบบเนี้ยเขาใช้เทคนิคอะไร เพราะฉะนั้นเพราะว่างานลักษณะงานแบบเนี้ยงานเก้าอี้เนี่ยมันเป็นงานที่แบบมันไม่มีรูปทรงเรขาคณิต แบบเป็นสี่เหลี่ยมหรือวงกลมหรืออะไรแบบเนี้ยก็คือถ้าเป็นงานช่างด้านอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นงานที่มีทรงเรขาคณิต เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เรา assembly ตอนที่เราประกอบกันเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนกันได้แบบง่ายๆถูกไหมครับ แต่ว่างานเก้าอี้เนี่ยมันต้องใช้เทคนิคเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถ assembly ได้หลายๆรูปแบบนะครับใน อี พี ก่อนๆหน้านี้ที่ไม่ใช่เก้าอี้ตัวนี้นะครับ ผมก็ได้สอนเพื่อนๆทำวิธีการทำทำปลายเก้าอี้เนาะวิธีการ assembly ทำยังไงที่จะทำให้เก้าอี้เนี่ยถ้าเกิดเรามองจากด้านหน้าของเราเนี่ยมันก็ยังโน้มเข้าหากึ่งกลาง แต่ถ้ามองจากด้านหลังนะครับ มองจากด้านหลังเนี่ยมันก็ยังโน้มเข้าหาโน้มไปข้างหลังด้วยนะครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันมันมันสำคัญมากในการทำงานเก้าอี้แบบนี้นะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเก้าอี้ร้อยละเก้าสิบนะครับที่มีอยู่ในประเทศหรือมีอยู่ในโลกเนี่ยการวางขาหน้าขาหลังเนี่ย design เขาเขาส่งเขาจะเป็นแบบนั้นเลยเขาจะไม่วางให้มันมันพอดีตรงกันเป๊ะๆหรอกเหมือนเก้าอี้ตัวนี้เหมือนกันที่ผมเขียนเนี่ยขาหน้ากับขาหลังเนี่ยเขาก็วางไม่ตรงกันนะครับ มันเป็น design ของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ความรู้เดิมๆในการที่อ่าอ่าจากใช้โปรแกรม SolidWorks แบบแบบธรรมดานะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีปัญหากับการการ assembly แบบนี้ยากมากๆ ซึ่ง เพื่อนๆ ถ้าดูวิดีโอนี้จบแล้วเพื่อนจะเข้าใจเลยว่าอ๋อถ้าเกิดเจองานลักษณะแบบนี้ เราจะใช้วิธีการทำ assembly แบบไหนนะครับ ทีนี้เข้ามาสู่เนื้อหากันเลยใน อี พี ที่สองนี้นะครับ เทคนิคนี้ผมเรียกว่าเทคนิคนั่งร้านนะครับ เพื่อนๆเคยรู้จักนั่งร้านไหมครับ นั่งร้านก็คืออ่าเขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์ที่ใช้เหมือนกับเขาจะต้องสร้างนั่งร้านขึ้นไปล้อมรอบอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นการสร้างตึกการสร้างอาคารอะไรพวกนี้ถูกป่ะมันจะมีเป็นนั่งร้านไม่ว่าจะทำจากเหล็กหรือทำจากไม้ล้อมรอบขึ้นไปก่อน ขึ้นล้อมรอบในสิ่งที่เราจะทำมันขึ้นมาพอล้อมรอบเสร็จแล้วเขามีไว้เพื่ออะไร เพื่อที่จะเอาไปตีทำเป็นแบบเป็นอะไรก็ตามที่จะทำให้เรามีกำหนดระยะมันได้นะครับ ทีนี้ผมก็เอามาประยุกต์ใช้กับงานเก้าอี้ของผมเหมือนกัน งานเก้าอี้ของเราเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องมีนั่งนั่งนั่งร้านด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนั่งร้าน นั่งร้านในความหมายของผมก็คือแบบนี้เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เทคนิคนี้นะครับ คือใช้เทคนิคนั่งร้านเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถที่จะ assembly งาน design แบบไหนก็ได้ เทคนิคมันก็คือเราก็ไปสร้าง plane ขึ้น คืออย่างแรกเลยนะเพื่อนๆจะต้องไปสร้าง part ขึ้นมาหนึ่ง part ที่มันเป็น part ที่เป็นพื้นแบบนี้ก็คือเป็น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 งานสี่เหลี่ยมธรรมดาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ มันก็เป็นงานสี่เหลี่ยมธรรมดาตัวนี้อย่างหนึ่ง เป็นงานกว้างคูณยาวเห็นไหมครับ มีเมตรคูณเมตรแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมออกก่อนนะ แป๊บหนึ่งอ่าเห็นไหมพอเราสร้างอย่างนี้เสร็จแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำอีกต่อมาคือ เราก็จะต้องสร้าง plane เห็นไหมครับ ที่ผมปิดตาไว้เนี่ย plane เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม plane เนี่ยก็คือก็คือเราจะต้องสร้าง plane เพื่อจะสร้างไอ้ตัวนี้ก็คือถ้าเป็นภาษา SolidWorks คือเราก็ต้องสร้างเส้นสเก็ตขึ้นมานี่แหละเห็นไหมครับ เส้นสเก็ตในแต่ละ plane ในแต่ละ plane เนี่ยเขาก็จะมีเห็นไหมครับ plane หนึ่งที่ผมใช้นะ plane สอง plane สาม plane สี่ในแต่ละ plane เนี่ยเราก็ต้องไปสร้างเส้นสเก็ตไว้ง่ายๆเลย แล้วก็ทำให้เส้นสเก็ตตัวเนี้ยมันเป็นเส้น construction line แบบนี้เนี่ยเห็นไหมนี่ครับก็คือส่วนระดับความสูงนี่เพื่อนๆจะต้องไปไปลองวัดดูแล้วก็ลองกะเอาไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะเดี๋ยวเราค่อยไปปรับกันอีกทีนึง เพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนปรับเนี่ยเพื่อนๆก็มาปรับที่ plane เวลามาปรับที่ assembly เดี๋ยวผมเปิดดูหน้าหน้ารวมให้ดูนะ เดี๋ยวผม save ตัวนี้ก่อนไปดูหน้า assembly อีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราเปิดชิ้นงานมาเนี่ย มันก็ชิ้นงานเราก็จะมีนั่งร้านเต็มไปหมดเลยเห็นไหมแบบนี้นะครับเป็นเส้นสเก็ตแบบนี้เลยนะครับ แล้วเวลาที่เราจะ assembly เช่นอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับ สมมุติว่า เราจะ Assembly ไอตัวพิงบนเนี่ยเข้ากับหัวขาเนี่ย สิ่งที่ผมไปทำคือผมไปสร้างเส้นสเก็ตตัวนี้มาแล้ว เส้นสเก็ตตัวเนี้ยซึ่งอยู่ในหน้าซึ่งอยู่ใน part นี้ถูกไหม นะครับ พอเราได้เส้นสเก็ตตรงนี้เสร็จแล้วว่าเพื่อนๆก็จะต้องถ้ามันเป็นงานโค้งเนี่ยเพื่อนๆจะต้องสร้างเส้น สมมติไอ้ตัวนี้เราจะมา assembly กับไอ้ตัวหัวไอ้ตัวหัวขาตัวนี้เนาะเห็นไหมครับตัวหัวขาตรงนี้ เพราะฉะนั้นเรามีในในเส้น ในในโครงสร้างหลักแล้วตัวเนี้ย มันจะมีเส้นสเก็ตแต่ว่าในส่วนของไอ้ตัว พิงหลังตัวเนี้ยเพื่อนๆก็จะต้องไปสร้างเส้นสเก็ตให้เขาด้วย พอไปดูที่ part มันก็เป็นอย่างนี้ไงก็คือ เราเราเขียน part มาแล้วเสร็จแล้ว เราก็สร้างเส้นสเก็ตหน่อยเพื่อจะให้มันเป็นจุดหมุน แล้วของผมก็จะมีจุดกึ่งกลางให้ด้วย ก็คือจุด center ให้เขาด้วย แล้วก็จะต้องมีอ่ามี point ด้วยคือตรงกลางเนี่ย ทำไมจะต้องมี point เวลา เวลาที่เราไป assembly มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูปิดหน้านี้ไปนะครับ สมมุติว่าเราจะทำการเอาหัวเอาไอ้ตัวพิงบนเนี่ย พิงบนหรือพิงหลังตัวเนี้ย มาทำการ assembly กับหัวขาตรงนี้ ซึ่งมันอยู่เราได้สร้างนั่งร้านก็คือเส้นสเก็ต ไว้แล้วถูกไหม หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ก็ mate แบบนี้เลยครับ เพื่อนก็เอาเส้นนี้กับเส้นนี้มาทับกันเอามาเอาเมาส์มาจ่อๆไว้ก่อนนะครับแล้วกดกด shift ที่คีย์บอร์ด แล้วก็ปล่อย มาแบบนี้เลยครับ อยู่อย่างนี้นะ ก็คือตัวนี้มันยังขยับได้อยู่เห็นไหม มันจะขยับได้อยู่เห็นไหมถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเอาจุดนี้เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยที่ผมไม่เอาเส้นนี้กับเส้นนี้ไปทับกัน เพราะว่าเราต้องการทำให้มันเป็นองศาถูกไหมคือเราต้องการดันส่วนข้างหลังเนี่ยมันโค้งขึ้นตาม design เขาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา mate ต่อมาเนี่ยคือผมก็จะเอาจุดนี้ เอาเมาส์คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาเมาส์มาจ่อที่ตรงจุดกึ่งกลางของเส้นสเก็ตหรือนั่งร้านที่เราตีไว้แล้ว แล้วกด shift ที่คีย์บอร์ด แล้วก็ปล่อยเห็นไหมครับ เพื่อนๆก็ใช้ coincidence ตัวนี้ มันก็จะวิ่งมาแบบนี้แล้ว เขาก็จะวิ่งเข้าหากึ่งกลางกัน พยายามสร้างเส้นเราก็สร้างเส้นกึ่งกลางไว้ เวลาที่มันไม่ตรงกันไอเนี้ยที่มันตรงกันเพราะว่าผมทำไว้แล้วไง คือผมกะไว้แล้ว ผมลองคำนวณไปแล้ว คือผมปรับทั้ง ตัวพิงหลัง พิงบนตัวเนี้ยแล้วก็ขา คือปรับทั้งสองด่านทั้งทั้งสองอย่างพร้อมๆกัน แล้วก็ดูรูปทรงภายนอกเอา ว่าโอเคสัดส่วนได้ไหม ดูแล้วไม่เพี้ยนตา ดูแล้วไม่ไม่ไม่แปลกมากผมก็โอเคไปเลย นะครับ เสร็จแล้ว อองศาเห็นไหมเนี่ย ตัวนี้มันมันมันจะหมุนได้แบบนี้เห็นไหมครับ มันยังขยับอยู่ เพราะเรายังไม่ได้ล็อกองศาตรงนี้ เพราะฉะนั้นต่อมาก็คือเพื่อนๆก็ mate ให้เป็นองศา นะครับ โดยการกด shift กดที่ตรงนี้แล้วก็เรากด shift ค้างไว้แล้วก็คลิกที่ตรงนี้ แล้วก็ mate ให้เป็นองศาแบบนี้ angle ตัวนี้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้เท่าไหร่ ตะกี้นี้น่าจะสามสิบองศา เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็คือที่ผมทำไปแล้วนะ ทันไหมครับ นี่คือเทคนิคที่ที่ใช้เลย แล้วเพื่อนก็มาดูข้างๆว่าเอาว่าโอเค เพื่อนๆอาจจะไปดูจาก reference ก็ได้ว่ามันใกล้เคียงหรือเปล่า อันนี้คือ reference ผมดูแล้ว ผมคิดว่า ทรงมันน่าจะประมาณนี้ ผมก็จะใช้ตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวนะอย่างแรกคือเพื่อนๆจะต้องไปสร้างนั่งร้านขึ้นมา สร้าง part ที่เป็นพื้นขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ทำไปสร้าง plane ที่มีความสูงในระดับที่เราต้องการ เราต้องการที่จะ assembly กันนะครับ เสร็จแล้วก็ไปสร้างเส้นสเก็ต พอสร้างเส้นสเก็ตแล้วก็เปลี่ยนเส้นสเก็ตตัวนั้นให้เป็น construction line นะครับ แล้ว part ที่จะเอามาประกอบกันก็เหมือนกัน part ตัวเนี้ย เราก็จะต้องต้องสร้างเส้นสเก็ตแล้วก็ทำให้เป็น construction line แล้วก็ใช้คำสั่ง point ในจุดกึ่งกลางซะ มันก็จะ mate ได้ง่าย ๆ แบบนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะคือเพื่อนๆมานั่งดูผมทำมันก็ง่ายไงถูกไหมแต่ว่าคือกว่าที่มันจะได้มาแบบนี้คือเราก็ต้องลองผิดลองถูกคือลองไม่ใช่ลองผิดลองถูก คือเราใช้หลักการนี้แต่ว่าตอนปรับองศาเนี่ย เช่นมันต้องหมุนมากี่องศา เช่นขาตัวนี้ที่วางอยู่เนี่ย ขาถ้าเกิดเพื่อนๆดูนะที่ผมคลิกเนี่ย ผมก็เปลี่ยนเป็นองศาเหมือนกันเนี่ย มันก็จะมีการบิด เห็นไหมครับ มันจะหมุนเห็นไหมตอนนี้ผมวางไว้สิบองศา เห็นไหมเราใช้เทคนิคนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้เส้นตรงนี้กับเส้นนี้มันทำมุมกันอยู่สิบองศา เพื่อที่จะทำให้ไอตัวเขาควายตัวเนี้ย ผมเรียกเขาควายนะ มันเอียงออกไปทางด้านด้านข้างแบบข้างๆเราได้ทรงมัน แล้วก็ไปรับกับอะไร ไปรับกับพิงบนพอดี เห็นไหมครับ คืองานลักษณะแบบนี้เรา มัน มันไม่มีระยะตายตัวให้เราเป๊ะๆเลย เพราะว่าเราเป็นคนทำ drawing ไง มันไม่มีใครให้ drawing เรามาถูกไหม เพราะฉะนั้นเรื่องเราต้องจูนเอา วิธีการปรับจูนก็คืออย่างที่ผมแนะนำเพื่อนๆไปเนี่ย เพื่อนๆใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะครับ ในการทำงานประเภทอย่างเงี้ย งานเก้าอี้ งานที่มี design ที่เป็นแบบ ไม่ใช่ตรงเรขาคณิตอ่ะ เป็นงานที่แบบมีมีโค้งมีเว้าเก้าอี้ เก้าอี้ในท้องตลาดร้อยละเก้าสิบร้อยละเก้าสิบห้าด้วยซ้ำเนี่ย มันจะเป็นงานที่เป็นแบบแบบลักษณะแบบนี้หมดเลย ถึงไหนแล้ว โอเค ก็คือ ลักษณะงานที่ที่ถ้าเป็นงานเก้าอี้นะครับ เราก็จะเจองานทรง design แบบนี้แหละ เพราะนั้นเนี่ยเพื่อนๆใช้เทคนิคนี้เลยนะ คือใช้การทำนั่งร้านขึ้นไป ทำนั่งร้านมันจะมีกี่ชั้น มันจะมีกี่มุมเพื่อนๆก็ทำตามขึ้นไป แล้วก็สร้าง plane สร้างพื้นขึ้นมาเลย คนอื่นเขียนยังไงไม่รู้นะ แต่ว่าที่ผมเขียนคือผมจะสร้าง plane สร้าง part ที่เป็นพื้นขึ้นมา แล้วก็สร้างเป็น plane ขึ้นไป แล้วก็ในแต่ละ plane กับพื้นก็สร้างเส้นสเก็ตแล้วก็เปลี่ยนเส้นสเก็ตให้เป็น construction line ซะ แล้วเพื่อนๆ ถ้าจะเอาตัวไหนมา assembly กันนะคือเราพยายามจับเส้น construction line ให้มันซ้อนกันซะ มันก็จะง่าย แล้วก็ไปปรับเอาทีนึงว่าเราจะปรับให้มันโค้งมันมันเอียงกี่องศานะครับ เห็นไหมตัวเนี้ยก็เราก็จะได้พื้นหลังที่เป็นเอเราจะได้พิงบนละพิงพิงบนเนี่ยมันจะได้องศาแบบนี้แล้วแล้วก็คือไม่ขยับด้วยอันนี้คือถ้าเราเมทแบบนี้ปั๊บเนี่ยมันจะล็อกกันเป๊ะเลย เจาะอะไรพวกนี้มันก็ไม่ยากแล้วล่ะมันก็ง่ายๆส่วนเทคนิคการเจาะเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีใน อี พี ถัดไปนะครับส่วน อี พี เนี้เราจะพูดถึงเรื่องการทำ Assembly คือใช้เทคนิค การทำนั่งร้านนะครับไอตัวพื้นนั่งก็เหมือนกัน พื้นนั่งนะครับ หลักการของมันก็คือเพื่อนๆก็ไปสร้างเส้นสเก็ตมาเพื่อนๆจะเอาตัวไหนตอนนี้ผมสร้างเส้นสเก็ตไปแล้ว นะครับเนี่ยผมสร้างเส้นสเก็ตอยู่ให้อยู่กึ่งกลาง แล้วก็ที่ผมมีสองเส้นตรงนี้เพราะว่า มันเราเอาไว้ปรับ เพื่อนๆแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะปรับที่เส้นสเก็ตที่อยู่กับ part ตัวพื้นนั่งตัวนี้หรือจะไปอยู่กับเส้นสเก็ตที่อยู่บน เส้นในไอตัว part ที่เป็นพื้น ก็ได้แล้วแต่นะแต่นี่ผมลองปรับผมใช้เทคนิคแบบนี้นะ นะครับ โอเค ทีนี้ ดูนะครับแล้วถ้าเกิดเราจะมาวางทับก็คือเพื่อนๆก็เล็งไปที่เส้นนี้ถูกไหม เดี๋ยวนะผมดูก่อน เพราะมันมีหลายอันนะครับโอเค ถ้าเราจะเอาเส้นนี้นะครับก็คือเพื่อนก็คลิกตรงนี้เสร็จแล้วก็เลื่อนเมาส์ตรงนี้ เราเพิ่งไป import ไอตัว part เข้ามาอันนี้น่าจะเป็นเนาะไม่น่าไม่น่าติดปัญหาแล้วก็ shift เอาเส้นนี้ เข้าไปมันก็จะวิ่งไปทับกันแบบนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะผมดูข้างๆก่อน อ่ามันจะอยู่ระดับประมาณนี้แหละ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เราจุดกึ่งกลางอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเพื่อนๆก็คลิกตรงนี้เสร็จแล้ว ให้มันวิ่งไปทับกันกับ เดี๋ยวนะผมดูก่อน อ่าเนี่ยจุดกึ่งกลางอยู่ตรงนี้ เส้นกึ่งกลางคือเส้นนี้ กดชิปค้างไว้แล้วก็ปล่อย เขาก็จะวิ่งมาทับกันแบบนี้เลยเห็นไหม พอมองไปด้านข้างเห็นไหมครับ มองไปด้านข้างตัวนี้เรายังไม่ล็อกเห็นไหมมันก็จะหมุนได้แบบนี้แล้วทีนี้ก็ก็เหมือนเดิมครับ ใช้การเมทที่เป็นแบบองศาเอา นะครับเพื่อนๆก็ชิปเส้นนี้กับชิปตัวนี้ แล้วก็ทำองศา ร้อยสามสิบเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดเพื่อนๆคีย์เป็นหนึ่งสามเจ็ดปึ้ง แล้วก็มาดูเอา ร้อยสามเจ็ดเยอะไปไหม อ่าดูข้างๆอ่าเยอะไปเพื่อนๆก็ปรับใหม่ก็คลิกเส้นนี้แล้วก็จะมีองศาอยู่ตรงนี้เพื่อนๆก็มา edit แบบนี้ไปเลยเห็นไหมครับ ร้อยสามเจ็ดทีนี้พอมันมาแก้ไขแบบนี้เนี่ยมันจะมันจะ preview ให้ได้เลยอันนี้เหลือร้อยสามสิบสมมตินะครับโอ้เยอะไปอย่างนี้ก็ไม่เอาทีนี้ก็เป็นร้อยสี่สิบห้า อ่าเห็นไหมครับ หรือไม่ก็เพื่อนๆก็ไปดูจาก reference ก็ได้เนี่ยเห็นไหมครับ reference เขาก็จะให้ดู แต่ปัญหามันก็คือเขาก็ไม่บอกว่ามันกี่องศา เขาแค่ดูเนี่ยดูอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ากี่องศา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเขียนเนี่ยเราเขาเราจะต้องเป็นคนตัดสินใจว่าเฮ้ยแค่นี้ใกล้เคียงแล้ว เสร็จแล้วค่อยทำไอตัว สาม ดี เนี่ยหรือ ทรี ดี เนี่ยส่งให้กับทางลูกค้าเราดูอีกทีหนึ่งว่าอ่าโดยรวมแล้วเป็นทรงแบบนี้โอเคไหมนะครับ นี่คือเทคนิคการทำ การ assembly ที่ใช้เทคนิคที่เรียกว่าเทคนิคนั่งร้านนะครับเขาจะทำแบบแบบนี้เพื่อนๆจะเขียนได้ทุกอย่างเลย เพื่อนเพื่อนจะวางได้ทุกอย่างเลยครับไอตัวรัดขาก็เหมือนกัน รัดขาเนี่ยถ้าดูดีๆอย่างเงี้ย ผมวางไอตัวรัดขาซ้ายขวาเนี่ยวางอยู่บนเส้นสเก็ตเส้นนี้ เส้นสเก็ตที่ห้านี่เห็นไหมครับ มันจะลอยอยู่บนเส้นสเก็ตนี้เลย แล้วก็ค่อยไปเจาะเอาอีกทีหนึ่ง เทคนิคการเจาะเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปพูดใน อี พี ถัดไป อี พี เนี่ยที่ผมเน้นเนี่ยคือต้องการให้เราเข้าใจก่อนว่า เทคนิคนั่งร้านเนี่ยมันใช้มันใช้แบบไหน ใช้ได้ตั้งแต่พื้นเลยนะครับ ถ้ามองจากด้านหน้าอย่างเงี้ยมันจะล้มเข้าทางขวามือ เวลาที่เราไปเขียน part เนี่ยผมก็จะทำให้มัน ให้มันถ้ามองจาก ด้านหน้าปั๊บคือผมจะตัด ตัดเป็นมุมหนึ่งซะ ตัดไปเอียงไปฝั่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าแล้วก็เอาผิวเนี่ย เอาผิวนี่ทั้งผิวเนี่ยไป mate ลงกับพื้น เสร็จแล้วค่อยไปปรับองศา เหมือนที่ผมเปิดเปิดให้ดูในขาหลังนะจำได้ปะเดี๋ยวเปิดให้ดูที่ขาหน้าในหน้า Assembly ก็ได้ไหมครับ ที่ขาหน้ามันเป็นแบบนี้อ่า edit ปึ้ง เห็นไหมเนี่ย ผมวางทำมุมไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าองศา พอเราคือกำลังจะอธิบายว่าถ้าเกิดเราตัดให้เป็นองศาแล้วเนี่ย เราไปแปะกับพื้น พอเราหมุนอีกปั๊บเนี่ย มันจะทำให้ปลายขามันจะหมุนเข้า ปลายหาปลายขามันจะล้มเข้าหา ไอ้ตรงพื้นนั่งมากขึ้นนะครับ มันเป็นเหมือนกับเราต้องใช้เทคนิคการเขียนประมาณนี้ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้งานที่แบบ มองจากด้านหน้าก็ล้มเข้าข้างใน มองจากด้านหลังก็ล้มเข้าข้างในนะ เพราะว่าเวลาเรามองจาก top view เห็นไหมเนี่ย ขาหน้าขาหลังมันก็จะล้มเข้าหากัน แล้วก็ขาหน้ากับขาหลังก็องศาก็ต่างกันอีกนะครับ ตัวนี้เป็นเทคนิคที่ ถ้าเกิดคุณเข้าใจเนี่ยคุณจะสามารถเขียนงานที่เป็นงานเก้าอี้แบบนี้ได้อีกหลากหลาย หลากหลาย design เลยล่ะเขียนคุณจะเขียนได้ง่าย ๆเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องใช้การฝึกฝนเนาะเราต้องทำบ่อยๆเดี๋ยวเราก็จะเข้าใจเองนะเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจตัวงาน design นี้นะครับ ซึ่งผมทำไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ในในไฟล์ที่จะไปโหลดเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถเพื่อนๆจะได้ทั้งไฟล์ พี ดี เอฟ เพื่อนๆจะได้ทั้งไฟล์ที่เป็น ดี ดับเบิลยู จี ดี ดับเบิลยู จี ก็คือเป็นไฟล์ autocad แล้วก็จะได้เป็นไฟล์ step ไปด้วยนะครับ ก็คือก็จะได้ทั้งสามไฟล์นี้ไปเลยเพื่อนๆก็จะลองไปศึกษาคือแบบนี้ก็สามารถที่จะนำไปผลิตชิ้นงานได้เลยนะครับ แล้วก็ พี ดี เอฟ ไอตัวไฟล์ step ไฟล์ที่เป็นไฟล์ SolidWorks เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานแล้วก็เอาไปเขียนแบบต่อเพื่อนๆจะจะปรับอะไรนิดนิดหน่อยเนี่ยก็สามารถที่จะ เอาไปได้เลยนะครับ ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในช่อง ในช่อง description นะครับ ถ้ากับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ซึ่งเพื่อนๆคนไหน อาอาจจะอยากจะดูไปก่อนก็ไม่มีปัญหาครับ เพื่อนๆลองลองติดตามผมไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมก็พยายามจะหา design ใหม่ๆเนี่ยมาเขียนแล้วก็แชร์เทคนิคให้เพื่อนได้ดูนะครับ แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปนะครับ อี พี ถัดไปที่ผมจะพูดถึงเรื่อง การเจาะการเจาะในตำแหน่งพวกนี้คือเจาะแบบเอียงๆเนี่ยเวลาเรา assembly แล้วเนี่ยเราจะมีเทคนิคในการเจาะแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายใน อี พี ถัดไป สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับ